หมากเหรอเชียร์ค่ะ แล้วก็มีคู่ไอเตะคู่จิ้นด้วยค่ะ
แหมก็คน
เข้าคอนเสิร์ตหมากไม่อยู่กับเพื่อนเลยฮะ
อยู่กับเพื่อนนี่
ไม่เธองอรู้ไหมเนาะฉันรออยู่นะ ชอบเวลาที่เธอเอาใจฉัน นี่เธอไม่รักไม่แกล้งให้งอจะไม่แกล้งนะงออย่างนั้นถ้ารัก
เขาไม่บอกก่อนว่าเขาจะลงอยู่ๆแล้วก็เห็นในไอจีก็เลื่อนเลยเอ้า แล้วก็แบบจะโกรธก็โกรธไม่ลง
กดไม่ลงหรอกแม่
แต่หน้าเราแบบช่วยบอกนิดนึงได้ไหม จะได้แอปหน้า